เอาพัสมาเหมือนกันเลยวะ
เอ้ยต้องรีนให้ด้วยดิ
นี่ โอ้มาแล้วรินเลย
เนี่ยรินอะไรนะจ๊ะ
มาแล้วรินเลย
ยังไม่กินยังไม่กินพูดเล่นเฉย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดียามเที่ยงครับผม
สวัสดีอีกแล้ว
สวัสดีทั้งวัน
สวัสดีทั้งวัน
คนไทยต้องสวัสดีต้องไหว้สวยๆครับ
ย่างไก่
อย่างนี้
ย่างไก่
นะ
ไม่นั่งอะไรตักแดด
ออกไหม
ออกเลยตัดออก
เอาว่าไงพี่น้องถูกตำราแล้วยังครับรอบนี้
เจ๋วไหมครับ
เอา
โอ้ยคันนี้มันชิดเลยได้เลย
นะ นี่ถูกตำรายังครับ
คิดแล้วลงไม่ได้แล้ว
ป๊าบ
นี่ผ่าน
ถ้าไม่ผ่านนะเดี๋ยวผมจะทำคันเล็กแล้วคันนี้ยังไม่ทำ
<laughs> อันนี้ขายเลยใช่ไหม
อันนี้ขายเลย
ขายเหมือนสีดมมากเลยครับ
ผ่านอยู่แล้ว
ก่อนที่จะปล่อยให้ลูกค้าก็
นั่งอะไรตักแดดปะ
เราก็
ก่อนจะปล่อยลงทุน
เอาคันนี้แหละเป็นครู
เจ๋วแล้ว
เกี่ยวแล้ว
มี
ได้
อาจารย์ใหญ่แนะนำมาหลายท่าน
มีอาจารย์ใหญ่แนะนำ
ถอดก่อนไหม
มาหลายท่านเลยครับ
ถอดหน่อยหนึ่งนะ ไม่งั้นตัดไปมันโดน
ครับถอดเลยป่ะ
ได้พ่อมาช่วยครับงานนี้ไวมากเลย
งั้นก็ตื่นมาแต่เช้าเลยมาจัดการก่อนแต่เช้าเลย
นะ ผมมาแต่ตอนเช้านี่อันนั้นก็เสร็จแล้วนะคอนะ อันนั้นก็เรียบร้อย
เสร็จแต่เมื่อคืนแล้วนะ
เนาะอันนี้ก็ครึ่งหนึ่งโอ้เร็วมากเลย วันนี้ได้ลองไหมนี่
ลอง
โอ้ได้ลองแน่นอนครับวันนี้
ลองดื่มก่อน
ห้ามกระพริบตานะพี่น้อง
ลองเดิน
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 ลองติดเครื่องคันโน้นเย้
โอ้ <laughs> โอ
ไม่ได้เห็นคลิปตอนติดเครื่องกันดิ
้ ขนาดยังไม่ได้คลิปตอนติดเครื่องเลย
แหม
เสียคิวได้คนเดียวเฉยเลย
คิวเลยเพราะคนดูดีด้วยดิ
นะ โอ้เสียงมันเพราะดีเนาะ
สั่งลงได้ถ้าเป็นมือ
นะ โอ้พี่หายอดวิวหลักหมื่นไม่ได้แล้วสวัสดี
เย้
ได้ 2,000 ก็บุญละ
นั่นแหละ หนูมาฟลุกได้นั่นแหละ
ยิ้วถ่ายแต่เมียที่บ้านเนาะ
หรือว่า ไม่หรือว่านั่นคืออันนั้นเพิ่งจะมาใหม่ไง เป็นของเล่นชิ้นใหม่ก็เลยคนก็เลยสนใจหน่อย
มันต้องมีอะไรดีแน่นอนเลยไม่ยอมมาเนี่ย
ดีแล้ว10 วันเนาะ
อยู่ที่บ้านเลย
<laughs> อยู่ที่บ้าน
เพราะแต่ก่อนก่อนจะหาย10 วันนี้เอ็นถ่ายรูปเตรูปเมียลง story ทุกวันเลย
คือวันนี้ห่างกันไว้ก่อนครับ เราเลิกกันก่อน
อะไรกันก่อน
สักครึ่งเดือน
รถใครนะเจอคุณ
สีขาวป่ะ
สีดำ
ไม่ใช่สีดำ
อ๋อสีดำ
ก็โอเค
มันก็ นั่นไงโตโยต้าเหมือนกันไง
นี่ครับเรียบร้อยแล้ว นี่ชิดพอไหมครับพี่น้อง หรือใส่อีกอันหนึ่งวะนี่
ไม่ใส่เหล็กแบนตรงนี้
<laughs> โอ้ แล้วมันจะหักยังไงอ๋อให้มันห่างกันนะ
ให้มันนี่แหละจะชิดเลยว่าเจลเลยนะผม
โอ้แค่นี้พอแล้ว จอยอยแจวแล้ว
ว่ามันไม่เกาะไอ้นั่นนะถ้ามันเกาะอีกนี่ผมใส่เหล็กแบนอย่างนี้จริงๆเลย
นะ อ๋อ ขนาดนี้มันก็ ดีแล้ว ทีนี้ก็ ทีนี้ก็
ก็
อะไรนะ
อะไรครับ
นอนก่อนคิดก่อนคิดไม่ออก
ทุกอย่างก็ไปตกอยู่ที่ขาเขียวแล้วครับตอนนี้
ครับ
<laughs>
ก็
ทุกอย่างตอนนี้ก็ไปตกอยู่ที่ขาเขียวแล้ว
ตอนนี้เหลือแต่ ตกแต่งหน่อยแล้วก็เดินระบบ สายพาน
สายันบอกว่าทำคันนี้เสร็จสมบูรณ์ 100% ขายเลยครับขายพร้อมหน้างานเลยด้วย
หน้างานเลย
ขายหน้างานเลยนะพร้อมงานเลยประมาณ
เพราะ
1,000-2,000 ไร่
งานเยอะมากเลย
เยอะมาก
ในหน้าอยู่ไม่ได้แล้ว
<laughs> ในหน้าต้องวิ่งหนีเจ้าของนานะในหน้าบอกว่านอนบ้านไม่ได้เลย <laughs>
สามหมู่บ้านนะงานในสามหมู่บ้าน ครับ ถ้าลงปีนี้แล้วปีหน้าก็มี ไม่เอาแกตัดหรอก
นี่ละ
อีแกตัดไปง่าย
<laughs> แต่คนตัดไม่เสียวหรอกแต่คนดูเลยเสียว แล้วท้ายต้องทำไหม
ท้ายเอ้ยขึ้นก่อนนะเนาะไปลองงานก่อน
ใช่ ให้มันคล่องก่อน
อ๋อ
มันยังไม่คล่อง
เอาให้มันโอเคอัดได้ก่อนใช่ไหม
ให้มันหนวกก่อนคลองก่อน
<laughs>
เอาไม้ไปใส่แทน
บัว เอางั้นก็เหลืออะไรบ้างนี่ก็นี่ก็เสร็จแล้วใช่ไหมนี่
ครับเดินระบบฮะ
ไปดู
ไม่ต้องล็อก เอาออกหมดเลย
อาจจะมันให้มันขับได้ก่อน
เอาให้มันอัดได้ก่อน
จ้ะ
นี่ก็ถูกตำราแล้วครับพี่น้อง ถูกตำราที่ อาจารย์หลายท่านแนะนำมาครับ ทั้ง FC ทั้งอาจารย์ นะครับ อย่างนี้แหละ อันไหนที่ ผิดก็มันเป็นครูครับถ้าเราไม่ลองไม่รู้นี่ สายันชอบลองครับ
พอเราอยากรู้ก็เลยลอง
อยากรู้เลยลอง
ครับเพื่อจะมีสูตรดีๆ
ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้อีก
ไม่ลองไม่รู้ครับ
ในความเข้าใจคือว่า ไอ้ฟางยังไงก็ได้มันน่าจะเข้าง่ายไงนะ
อ๋อที่สายันเข้าใจใช่ไหม
ครับนะมันคงไม่เหมือนข้าวหรอกมั้ง
คิดว่า คิดว่ามันคงไม่เหมือนข้าวงี้นะ
นั่นแหละยังไงมันก็เข้าอะไรเงี้ยคงไม่เหมือนข้าวหรอกมั้ง
อ๋อ ก็เลยห่างก็ได้
นั่นแหละ
ที่ไหนได้มันกลับกัน
นั่นแหละ
<laughs>
ในตัวยากกว่าข้าวอีก
ยากกว่าข้าวใช่ไหม
ข้าวต้นมันตรงเนาะมันก็ส่งไปได้แต่ฟางมันแบบ
มัน
ยุ่งยุ่งกันหมดยองยองกันหมด
น่า ยองยองแล้ว
ครับ มันก็เลยพัง แต่ถ้าผมว่าทำอย่างนี้ก็ดีนะ
ยังไงอะ
ถ้าเอาเหล็กแบนใส่ปุ๊บแล้วก็ทำไอ้อะไรนะ เหล็กเส้นพาดผมว่าน่าจะเจียวนะน่าจะไม่เกาะเลยนะ
ตรงไหน
ไอ้ตรงเนี้ยแทนฉากนี้นะ เนาะ
อ๋อใส่เหล็กแบนเลยนะอ๋อ ถ้าเราใช้สายพานลำเลียงเหมือนลำเลียง อะไรเลยไม่ได้นะลำเลียงผู้ใหญ่สายพานลำเลียง
ผมว่ามันน่าจะไม่เกาะหรอกงั้นเนาะ
เนาะ
ครับ ถ้าว่าเลี้ยงก็มีแต่ขี้ไก่
แต่ว่ามันต้องใช้เป็นสเตอร์เนาะ
ครับ
ถ้าไม่ใช้เป็นสเตอร์ก็รูดอีก
แล้วมันชอบรูดมันใช้งานหนักไม่ได้ตัวอย่างนั้น
ไม่ขึ้นอีก เนาะ โซ่ลำเลียงครับตอนนี้ก็ เสร็จแล้วครับโซ่เหลือเจ๊เขียวทำสี
นี่ลองก่อนไป
ลองก่อนไป ไม่ต้องทาสีป่ะ
ไม่ไปนอนปูเสือสบายเลย
สีมด
สีหมด
นี่สีกระป๋อง
เอายิงเทเลอร์หมด
<laughs>
ยังไม่ได้คลิปกันเลย
เออได้คลิปเทเลอร์เลยเทเลอร์เขาทำสีใหม่โอ้โห
โอ้ตอนนี้เปื้อนหมดแล้ว
ไม่เมื่อวานพี่ขับผ่านขับมอเตอร์ไซค์ผ่านอยู่แต่ไม่ได้จอด ไม่เห็นช่าง
ตอนนี้ ตอนนี้น่าจะสีนะ
ไม่ใช่หรอกไม่เห็นรถเทเลอร์มองแต่ฝั่งนู้นที่ไหนได้เทเลอร์อยู่ฝั่งนี้ครับ
โอ้ยอยู่คนละ
นั่นน่ะ
<laughs>
ขนาดไปด้วยไปวันนั้นน่ะยัง
ลายเต็มแล้ว
ลายเต็มแล้ว
นี้นั่น
ครับมันมือเปื้อน
พากันจับไง
จับ ไอ้ต้องประตูเปิดประตูดิโอ้เต็มเลย
<laughs> โอ้
โอ้ตายเลย
ถ้าเป็นดำๆนะไม่ใช่ลายนะ
อืมมือ
มือ
รอยขึ้นเลย ไม่ต้องนะไอ้แบบว่าไม่ต้องไปตรวจสแกนหาลายด้วยมือนะแบบรอยเต็มเลย
อืม <laughs>
ไม่น่าพ่นสีขาวเลย
นู่นน่ะ เดี๋ยวพาไปดูฟางนี่
ฟาง
เนี่ย
ไหนฟางที่อัดบ่
อัดอ่ะ โอ้
อันนี้ที่ลงจากรถใช่ไหม
ลงจากรถอ่ะ
โอ้อันนี้
มันไม่สวยนะพี่
ยังไม่ได้ส่ง
มันไม่ทรงอ่ะ
อู้
พี่ลองยกดูอ่ะ
ทำไม <laughs> ทำไมมันกระติกแท้
พี่ลองยกดูอ่ะ
ทำไมมันหนักวะ
พี่ลองยกดูอ่ะ
ว่าอะไรหนักแท้
นี่เองเป็นทุกคนเลย
โอ้นี่ไงมันเป็นที่มันตัดเป็นกระติกกระติกหมดแล้วไงใช่ไหม
ครับครับ
ที่มันตัดจนละเอียดหมดแล้วครับทีนี้มันก็อัดได้เยอะดิ ใช่ไหม
ครับ
โอ้มันเปียกน้ำหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่มันเจอฝนทั้งวันวันนั้นนี่
ไม่รู้
ว้า
<laughs> หนักเลย
หนักเกิน แต่อันนี้มันยังไม่ได้ส่งเนาะฟาง
ครับ
อันนี้ก็ยังไม่ได้ส่งนะก็ต้องไปปรับแต่งหน้างานเอาอีกรอบใช่ไหม
ครับ
เพราะว่า มันต้องไปปรับมันต้องไปแต่งว่า ให้ฟางมันสวยครับตอนนี้มันยังไม่ได้ส่งหรอกเพราะว่า
แล้วก็ต้องหมุน
มันยังไม่ร้อย
ในนี้ด้วยไม่รู้มันแน่นหรือมันหลวมเนาะ
อ๋อตัวนี้
ครับ
คือปรับอะไรให้ฟางมัน
มันแน่น
อ๋อ
ครับนี่ก็ให้ฟังมันแน่น
อืม
ครับมันก็ ต้องดูก่อนว่า ยังไง
อืม เนาะ
อันนี้ดึงเกือบจะได้หนึ่งก้อนแล้ว
เกือบใช่ไหม
เลขหนึ่งกำลังจะลงมาแล้ว
<laughs> อ่ะอันนี้มันมัดยังนี่
มัดแล้วครับ
มัดแล้วบอก
เออยังไม่มัด แต่ข้างหลังมัดแล้ว
อันนี้ไง อันนี้อะไรนี่
มัดแล้ว
อ๋อนี่มัดแล้ว
อันนี้ก้อนใหม่
อ๋อนี่ก้อนใหม่
ครับผม
ปับปับปับโอ้ แต่คนยกฟางนี่ต้องไวเนาะ ต้องรีบ <laughs> รีบรอครับ
นี่มันไม่ค่อยนั่นไรหรอก
มันไม่เร็วดอก
มันจึ๊กจึ๊กจึ๊กออกมาพอแต่มันพ้นปุ๊บเราก็ยกใส่ได้เลยเนี่ยถ้าเรายืนตรงนี้มันก็น่าได้นะพี่นะ
อืม
เนาะ ได้นะเพราะว่าฟางมันออกนี่มันอยู่ในนี่
อืม
มันไม่ตกเลยเด้มาถึงนี่มันไม่ตกเลยเด้
อืม
แล้วก็ดึงขึ้นไปได้
อ๋อก็เลยไม่ต้องทำใช่ไหม ข้างหลังอ่ะ เอาไปลองงานออกงานดูก่อน
ลองดูก่อน แต่บางท่านแกว่าถ้าทำปุ๊บถ้าฟางวางตรงนี้มันก็จะปิด
เออ
รู
ลม
ลม ครับผม
ไม่ก็ทำแค่ที่ยืน
ทำแค่ที่ยืน
<laughs>
ครับ
นี่คือมาที่ย้อนเนี่ยนี่
บางขยล
บาทเคยมาดีคือจะไม่มาแต่บ่เทื่อนี้บางนี้มีปัญหาเหลือเกิน
กระเดาเนาะ
นอกจากทำแค่ที่ยืน
แต่ตัวนี้
นอกจากว่าทำแล้วก็ฟางเราเอาไปใส่ฝั่งโน้นให้หมด
ไม่ตัวนี้ถ้าเราทำไอ้เหล็กนั้นไว้พับขึ้นไปตั้งนี้แล้วเวลานั้นมาหยิบจับนี่ก็ดึงนี่ขึ้น ได้เลย
ไม่เอาแบบนี้ไหม
ไหน
มันจะดีกว่า
มีแต่ว่าเราต่อท้ายให้ยาวหน่อยประมาณสัก สอง ประมาณเท่าไหร่เมตร20เมตร30เมตร40
อืม
เมตร40แล้วก็วางฟางให้มันช่องใหญ่ๆตรงนี้
อ๋อ
ใช่ไหมพ่อ
ให้มันกว้างหน่อยเนาะ
มันไอเวลาเราขึ้นคันนามีปัญหาอีก
ฮะ มันจะทูนะ
มันทวงทางนี้ลง
มันหนักเนาะ
แล้วมันก็หนักอยู่แล้ว
อันนี้มันก็หนักแต่มันลงที่เร็วนี้นิ่มนี้นะ
อืม นะ
ครับ
ไม่แต่ถ้าวางก็เราก็วาง
ไม่
ข้าวเม็ดหนึ่ง
แต่ถ้าไอ
เม็ดหนึ่งก็พอ
ตัวนี้ไม่มีปัญหานะ ถ้าตัวนี้มีปัญหานะเราก็แค่นี้ก็ลงมาเหยียบเพื่อไปโยนไปนู่นก็ได้แล้วมันไม่ยากอะไรมัน
อืม
มันเหยียบตรงนี้ไม่ได้หรอกเพราะฟางมันต้องแลบประมาณนี้
อืม
แล้วมันก็ทำที่ยืนตรงนี้ก็ได้เนาะมันก็ได้เหมือนกัน
แล้วก็ทำแค่มาอย่างนี้
ลองเราใช้งานจริงก่อน
โยนไปนู่น
ครับ
อืม
ใช้ดูก่อน
<laughs> เราดูงานจริงก่อนนะ
กินมะขามก่อนไหม
เอาเลยครับ
มะขามกูเลย
การเพชรบูรณ์มา
มะขามนี่แหละบ้านอะไร
<laughs>
อันนี้ยังไม่สวย
ยังไม่สวย
ครับ
แต่ถ้าแถวแถวนี้ไม่มีนาเนาะไม่มีนาปรังให้อัดลองเนาะ
ครับ
ถ้ามีไอ้ น่าไปลองก่อนครับ
มีตรงรีสอร์ทมี
รีสอร์ทไหน
รีสอร์ทตรงนี้
รีสอร์ทเจ๊นะ
ไม่
อ๋อรีสอร์ทฝั่งนู้นนะ
ยูเทิร์น
เออ รู้จักเจ้าของครับบ่
แต่ก็เคยเกี่ยวนาเขาอยู่นะ
นะ เขาไม่อัดฟางเอาบ่
ไม่รู้ของใครต้องถามพ่อผม
เขาไม่อัดฟางเอาฟางบ่ไปซื้อฟางเอาเลย
ไม่ลุงผมอัดอยู่เลยมั้งเพราะ ไอ้ตรงรีสอร์ทยูเทิร์นนี่น่ะนาตรงนั้นน่ะของผู้ใดที่เราเคยเกี่ยวอ่ะ ของบ้านไหน
ของไปอ่างตัวติดไปอ่างตัวนั้นนะ
น่ะ นาของป้ายอ่างอ่ะ ก็ไปถามลุงต่อยลุงต่อยไปทำให้ได้นะ
อืม
ไม่หรอกแต่ว่าไปลอง
ตัวนั้นก็ลงรถยากด้วย
อ๋อ
อยู่เทิร์นด้วย
ลงง่ายอยู่ ไม่แต่ว่าเราลองที่นี่แต่มันผ่านปุ๊บ
เราค่อยไป
เนี่ยนาก็อยากให้ไปลองที่นู่นแล้ว
อืม
โอ้ย
ไม่ถ้าไปลองที่นู่นมันไกลบ้านแล้วเนาะ
ครับเราพิจารณาก็ไม่ยากหรอก แต่มันผ่านอยู่แล้วเชื่อเถอะ
เนาะ
ถ้าฟางนี่อ่อนๆนี่มันผ่านนะนั่นก็ไม่มีปัญหา
ครับ นี่แหละนี่เอาฟางนี่แหละลองก่อนไหม
นั่นแหละแต่ถ้า
แต่อย่าไปใส่วันนั้นก็ใส่หนาเกิน
ก็
ใส่จนโอ้
ไอ้ฟาง ปล่อยมันโยนไปห่างๆกันนะให้ไล่เก็บเอา เข้ามา
นี่ใส่ที่นี่นี่
ฟางที่ไหนไปอยู่กองกันนะ
อันนั้นโอ้กี่ก้อน3-4ก้อนใส่
ไม่ได้มันปล่อยมัน
โหดเกิน
โหดเกิน
ไม่เคยมีหรอกฟางกันไม่มีหรอก
โอ้โหปกตินี่ก้อนหนึ่งนู้นรถมันวิ่งจนไปถึงนู้นนอนได้ก้อนหนึ่ง
นั่นแหละ
แต่ฟางซิ่งเนี่ยเรา
ดู ที่เปิดอยู่ไหน
อันนี้เหลืออะไรอีกครับนี่
เหลือ เดินระบบก่อนครับ
เนาะเหลือแค่
แล้วผมขึ้นไปตัดข้างบนมันร้อนอยู่
ก็เหลือแค่นี้ครับ
ทีมล็อกอยู่ไหน
ใส่มูเล่คืนแล้ว แล้วก็ เหลือแค่ทำตัวติใช่ไหม
ครับ
ทำตัวติ ชุด โซ่ลำเลียงเนี่ยครับชุดคอ แค่นั้นก็เรียบร้อยนะนี่ ก็จะได้ลองแล้วจะได้จวดแล้วพี่น้องรอบนี้จวดแน่นอนครับ
ไอตัวนี้นะไอตัวตู้นี่นะ ไอตัวมันเป็นไอตัว
จูเลย
เราเอาไอเฟืองท้ายรถปิกอัพมาทำก็ได้
อ๋อเอาตู้อัดฟาง
<coughs> ไอตัวที่มันเป็นเนี่ยพอมันไปอย่างงี้มาแล้วมาถึงตรงนี้มีกระปุกลงไปอย่างงี้ นั่นแหละ นั่นแหละ เอาไว้ตัวนั้น
อันนี้มันก็คล้ายๆเฟืองเลยเนาะ
พวกเฟืองอยู่ใน
ครับ
แต่พอ
ซื้อมันมาใส่ก็ได้
รถปิกอัพมันจะทนกว่า
อันนี้มันเฟืองใหญ่กว่า
แต่นี่ อันนี้มันมี แบบขนาดนี้จะมี
รอบมันเบากว่าอันนี้ รอบมันเบากว่าเฟืองปิกอัพปิกอัพมันเร็ว
นิวฮอลแลนด์
ก็ยัง
เรียก
จวด
ที่ปลั๊กไฟเดี๋ยวพอจะใช้
ถูกไหมเนี่ย
ปิกเบอร์เจ้า
ที่ไปไหน อ๋อ ระวังด้วยคันนี้ พี่ขี่วันนั้นได้วันหนึ่งตอนเช้าหนึ่งล้อหลัง พอได้ปะเสร็จปุ๊บเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ บ่ายๆก็เอาอีกครับ ล้อหลังเหมือนเดิม
แสดงว่ายางมันมีปัญหาแล้วบ้าง
นี่บอกที่นี่ก็มาอยู่บ้านแล้วบอกนี่
อยู่บ้านแล้ว
โอ้
มาอยู่บ้านแล้วช่วยทำงานนะ
ช่วยทำงานแล้ว
ได้ช่วยหรือจะไปไหนกันไม่รู้เลย ทบหนึ่งก็ไม่รู้ดิ
<laughs> เอาเหรอ อ๋อนี่มาเกณฑ์ทหารบอก เกณฑ์ทหารปีนี้บอก
11นี่แหละวันที่
เรียบร้อยโอ้หุ่น
เรียบร้อย
หุ่นได้หุ่นได้หุ่นดี
คนดี
จัดไป
ไม่โดน
<laughs>
เขาไม่เอา
อีกระดานลูกหวย
ไม่รู้จะอยู่ช่วยงานผมหรือจะได้ไปช่วยงานไอ้ประเทศชาติเลย
สงสัย ต้องใช้ช่วยงานหลวง
ไปปะยางรถถังหมด
ทบ2ลูกอีสาน ไปซื้อเครื่องใส่เรือดำน้ำด้วย
เครื่องไม่มีแล้ว ว่าแล้วเครื่องไม่มี
เอาเครื่องผมก็ได้เครื่องเสียง
ปีที่แล้วพี่ชายเขาก็ติดได้
นะ
ครับ
โอ้ไม่รอดหรอกถ้ามีหนอมีแนวแล้วนะ <laughs> ถ้ามีหนอมีแนวแล้วไม่รอดหรอก
แล้วพี่รอดมาได้ไงจ๊ะ
พี่ไม่มีหนอไม่มีแนว
เย้
พี่ไม่มีคนติดเด้
จะนำได้
มีแต่คนรอดเข่ง
ผมเต็มเก่ง
<laughs> เกินวะ
เต็มเก่งเลย ปีแรกเขาว่าตาไม่ค่อยดีก็ให้ผ่อนผัน
นะ อ่า
ปีที่สองไปเต็มเข่งเลยไม่ต้องเลือก
<laughs> เอ้ยเดี๋ยว ไปกินให้เยอะๆ เอาเพิ่มกี่วันเลยอีกกี่วัน5 วันเพิ่มน้ำหนัก
โอ้ไม่ทันแล้ว แต่ปีก่อนนั้นน่ะ
<laughs>
ผมเลือกน่ะครั้งแรกเนาะน้ำหนักได้อะไรได้ทุกอย่างแต่ผมบอกว่าตาผมไม่ดีไงเขาให้ผ่อนผัน
อืม อืม เออ นะ เออ
นั่นแหละ พอปีที่สองมาปุ๊บ ผมไปเลือกอีกครั้งนี้น้ำหนักเกิน
<laughs> โอ้ดีเลย เอามีเขามีเกินด้วยเหรอ
ครับแล้วผมไปตรวจแล้ว
นั่นน่ะ เอาเกินเขาไม่เอา
ครับผมไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลเขาบอกมันปกติมันเป็นแค่เนี่ยเหมือนกับอะไรแค่นี้เฉยอะ
โอ้ อ๋อ
นั่นแหละก็เลยบอกเลือกได้เอาอย่างงี้พอไปน้ำหนักเกินก็รอด
อืม <laughs> รอดตายครับรอดตาย
รอดตาย
เกือบได้เป็นพลทหารสายันแล้วนะ
ครับ ขาดนิดเดียว
อ่ะ ก็เหลือใส่ชุดมะเล่ลูกเตะ เรียบร้อยครับแค่นั้นเอง แล้วก็ลองอันนี้โอลิงนี่เปลี่ยนอย่างนี้
โวลิงอันเดิมมันแค่น็อตมัน
อ๋อน็อตมันคลาย
ครับ
เรียบร้อยครับ อ่ะก็ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชม ยังไงก็กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับผมพี่น้อง เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิป ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องสายันอีกเหมือนเดิมนะครับพี่น้องนะ ขอบคุณทุกกำลังเชียร์แรงใจครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ผิดเป็นครู นะครับคันนี้ไม่มีหมกเม็ดแน่นอนครับดีก็ดีไม่ดีก็ถ่ายให้ชมเลยครับ <laughs> ตรงไหนไม่ดี ก็เอามาแกะปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ อาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอาจจะเป็นครูให้ใครที่ได้ดูก็แล้วกันเนาะ
ครับ
เป็นครูกับ ให้ท่านผู้ชมด้วยสำหรับ
แต่ไปดูทุกคลิปนี่ก็รู้เลย
ท่านไหนที่ไม่รู้จริงๆใช่ไหม
ครับ
มาดูปั๊บอ๋อทำอย่างนี้ก็นุย ถ้าทำอย่างนี้ไม่ผ่านก็ได้เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าสายันบอกว่าพี่รถผมอย่าหมกเม็ดนะ ไม่มีการแบบว่า เอาให้ดีก่อนค่อยถ่ายไม่มีครับ
ก็ถ่ายทุกช็อตเลยแล้ว
ถ่ายทุกช็อตเลย <laughs> ดีก็ดี
นั่นแหละดีไม่ดีแล้วก็ถ่าย
ดีก็ดีดีไม่ดีก็ว่าไปตามนั้นครับ
ครับ
แล้วก็เอามาปรับปรุงแก้ไข นะครับ อ่ะ บ๊ายบายครับคลิปนี้ สวัสดีครับ